สวัสดีครับผม Takchaiyarer นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกแหล่ง Robux และสอนวิธีการเติมเงินเข้าแหล่งนะครับ ว่ามันเติมยังไงนะครับผม และก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็ไปชมกันเลยครับผม พอคุณเข้ามาถึงหน้าเว็บใช่ไหมครับ มันก็จะมี Robux ให้เราเลือกซื้อ และ rate มันคืออันนี้คือ rate ของเวียดนามเลยครับผม แต่วิธีการคิด rate ให้ดู rate อันนี้นะครับผมอันนั้นหลัง rate เป็น rate ดอลนะครับ 4.96 เดี๋ยวผมหาสอนวิธีคิดนะ ให้เปิดเครื่องคิดเลขมาก่อน แล้วก็ 4.96 คูณค่าเงินของประเทศไทยตอนนี้หรือค่าเงินที่เราแลกนะมา ค่าเงินที่เราแลกมานะครับ หรือแต่ผม เอ้ย ตัวทีครับ ผมแลกมา rate 34 ใช่ไหมก็เอา 4.96 คูณ 34 เท่ากับ 168 จากนั้นให้เราเอา 1,000 1,000 นี่ก็คือ 1,000 Robux นะครับ หาร 168 นะครับ 1,000 หาร 168 เราก็จะได้ประมาณ rate 6 นะครับผม 4.9 ดอลก็คือ rate 6 ของประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการคิด rate นะครับผม ส่วนอันด้านหลังก็คือประกันนะครับ ประกันก็คือเวลา ID โดนแบนใช่ไหม ถ้าเกิดมันโดนแบนภายในประกันเหมือนแบบเราซื้ออันนี้ไปปุ๊บ พอถ้าเกิดมันโดนแบนภายใน 5 นาทีอ่ะเขาจะเคลม ID ให้เรา แต่ถ้าเกิดมันเกิน 5 นาทีแล้ว เขาก็จะไม่เคลมให้นะครับ เดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วเอาวิธีการเติมเงินให้เราไปที่ deposit นะครับ แล้วก็กดเข้าไป อันนี้ก็เป็น ACB แต่เราจะไม่สนใจ เราสนใจแค่ Binance นะครับผม อันนี้จะเป็นการโอนเงินแบบ Binance ID นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นวิธีการโอน Binance ID ให้ดูนะครับ อันนี้เราต้องใช้แอป Binance นะครับผม อย่างแรกให้เราก๊อปนี้มานะครับ อันนี้เป็น account number หรือ Binance ID เป็น ID Binance นะครับ ให้เราก๊อปอันนี้ไปใส่ ช่อง ID แล้วเราก็ก๊อปอันนี้ด้วย อันนี้ก็คือโน้ตนะครับ เราต้องก๊อปใส่โน้ตทุกครั้งไม่งั้นเงินไม่เข้านะครับ พอเราก๊อปอันนี้เรียบร้อยให้เราใส่จำนวน วิธีคิดจำนวน อันนี้เป็น rate ของ เวียดนามนะผม เป็นค่าเงินเวียดนาม แล้ววิธีคิดก็คือสมมุติผมจะเติม 50 ดอลใช่ไหม ให้เราเอา 50 ดอล คูณ 25,000 25,000 เวียดนามเท่ากับ 1 ดอลนะครับ 25,000 ปุ๊บ เท่ากับ 1,250,000 เวียดนามให้เราใส่ไป 1,250,000 พอเราใส่อันนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรากดโอนก่อนนะครับ ให้เรากดโอนใน Binance เสร็จแล้วเราก็กดอันนี้เลย confirm after 1 minute transfer นะครับ พอเราโอนเสร็จเราก็รอเงินเด้งเข้าในเว็บนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ซื้อได้เลย อยากซื้ออะไรก็ซื้อนะครับ เอาผมบอกก่อน ถ้าเกิดเราจะโอนอะ อายุขั้นต่ำต้อง 18 ปีนะครับ ถึงจะโอนได้ เพราะ Binance เขาให้สมัครขั้นต่ำ 18 ปี หรือไม่ถึง 18 ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันอาจจะโดนอายัดบัญชีได้ถ้าเกิดใครสมัครเอาบัตรของพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรมาสมัคร คุณอาจจะโดนอายัดก็ได้นะถือว่าผมเตือนแล้ว แต่ถ้าเกิดแบบโอ้โห คุณอยากซื้อจริง ๆ ใช่ไหมผมรับนะครับ ผมรับซื้อในเว็บนะครับ ค่าซื้อตัวละ50 บาทนะครับ หรือก็คือคุณจะซื้อ 11,900 คุณโอนซื้ออะค่ากด buy ปุ๊บแล้วผมส่ง ID คุณ 50 บาทนะครับ ส่วน rate ผมจะคิดเป็น rate ประมาณ rate 35 บาท rate 35 บาทนะครับ หรือก็คืออันนี้ 59 ดอลใช่ไหม คุณต้องโอนให้ผมแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน แค่เราเอา 59 คูณด้วย 35 เท่ากับ 2,065 แล้วบวกค่าโอนนะครับ 50 บาท เท่ากับ 2,115 บาท ก็คือคุณอยากซื้ออันนี้คุณต้องโอนให้ผม 2,115 นะครับ สำหรับใครที่ไม่มี Binance หรือสมัครไม่ได้นะครับ ผมรับซื้อให้ หรือใครแบบ โอ้โห แม่งโคตรยุ่งยากต้องไปซื้อในเว็บอะไรอีก คุณก็มาสามารถเข้าดิสผมมาที่ห้อง Roblox Store แล้วคุณสามารถทักผมมาซื้อได้เลย แต่ผมขาย rate 5นะครับ ขายเอากำไรหน่อย เดี๋ยวไม่มีเงินเอาไปซื้อข้าวกินนะครับทุกคน ตอนนี้ดิสก็คนเข้า 1,500 คนแล้วนะครับเป้าหมาย 10,000 คนนะ และดิสผมอ่ะ มีบริการปั๊ม rank ขอโฆษณาหน่อย ปั๊มบริการปั๊ม rank โดย กอเลียสปัจจุบันนะครับ โอ้โห โคตรตึงอ่ะ แต่ตอนนี้งานมีแค่ 2 งาน งานไวครับ win rate 100%นะบอกเลยแค่นั้นแหละ และคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมเข้าดิสผมมาด้วยแล้วกันครับผม ขอบคุณมากครับ